มื้อนี้แม่ปูก็สินึ่งปลาเด้อค่ะ นึ่งปลาใส่เห็ดกับอันผักข้างรั้วค่ะพี่น้อง ลองเปิดเบิ่งนะคะ โอ้โห กำลังใกล้จะพอกินค่ะ ปูก็เด็ดผักอยู่นี่แหละค่ะ ปลูกไว้ข้างบ้าน แล้วก็มีใบมะขามอ่อน เวลาสิต้มยำกินก็เด็ดๆ เอาอยู่นี่นะคะพี่น้อง กำลังใกล้สิได้ต้มยำแล้วค่ะพี่น้อง แล้วก็มีใบมะกรูด แม่ปูปลูกต้นบักฮุ่ง ต้นมะละกอนะคะพี่น้อง เป็นสวนครัวค่ะพี่น้อง กล้าใบบักขามขึ้นมา เวลานั้นก็สิได้กินยอดมันนะคะพี่น้อง แม่ปูก็กล้าขึ้นมา มันก็เป็นความสุขเล็กๆ นะคะพี่น้อง เฮาปลูกอีหยังอะ ได้กินผลงานของเฮาค่ะ รู้สึกว่าสิแบบภูมิใจนะคะพี่น้อง ปลากำลังได้ที่แล้วค่ะพี่น้องเอ้ย ก็สิเฮ็ดแจ่วนำ เฮ็ดน้ำซีฟู้ดนำค่ะพี่น้อง ซีฟู้ดเฮาราดไปทางนี้เลยค่ะพี่น้อง กินนำกันเด้อค่ะพี่น้องเด้อ